JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกันกับคุณแนทอีกแล้วนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราก็จะเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 6 นั่นเองนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ ก็จะต่อมาจากเนื้อหาของ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ครั้งที่ 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของบทที่ 1 เรื่องของวัสดุรอบตัวใช่ไหมคะคุณแนทได้สรุปให้เราฟังไปแล้วเนาะว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากบทนี้บ้างนะคะ แต่วันนี้นะคะก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะ ที่เหลืออีกประมาณ 3 หน้านะคะ นักเรียนก็จะจบในบทที่ 1 นี้นะคะ คุณแนทขอทวนความรู้จากสัปดาห์ที่แล้วก่อนเนาะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณแนทสรุปให้นักเรียนฟังว่าเราเนี่ยรู้อะไรเกี่ยวกับเนื้อหาในบทที่ 1 นี้เรื่องของวัสดุรอบตัวบ้างนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทำให้เรานะคะได้เรียนรู้หลายอย่างเลยใช่ไหมลูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความหมายของวัสดุนะคะกับวัตถุ ซึ่งความหมายของวัสดุเนี่ยวัสดุเป็นสิ่งที่ใช้ทำวัตถุนั่นเองนะคะ และยังทำให้เราทราบว่าวัตถุต่างๆนะคะ มีมากมายหลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตานะคะ ดินสอ แก้วน้ำ โต๊ะ เก้าอี้ต่างๆเนาะ แล้วก็ วัสดุแต่ละชนิดนะคะ ก็มีหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกผ้านะคะ พวกพลาสติก พวกโลหะ พวกไม้นะคะ พวกแก้ว พวกหิน พวกยาง หรือว่าพวกกระดาษนั่นเองนะคะ ซึ่งวัสดุต่างๆเหล่านี้ที่คุณแอนยกตัวอย่างเนี่ย เขาก็จะมีคุณสมบัติที่มีความแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ เช่น วัสดุบางชนิดอาจจะมีคุณสมบัติที่แข็งนะคะ หรือว่ามีความนุ่มเนาะ หรือว่า วัสดุบางชนิดนะคะ อาจจะมีความเรียบนะคะ มีผิวขรุขระ มีความใส ความขุ่นนะคะ ความทึบ ความมันวาว ไม่มันวาวนะคะ หรือว่าบางชนิดเนี่ยอาจจะยืดได้แล้วก็ยืดไม่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่ง วัตถุนะคะ หรือว่าวัสดุชนิดต่างๆเนี่ยเราก็สามารถนำมา จัดกลุ่มนะคะ ตามสมบัติของวัสดุได้นั่นเองนะคะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราได้เรียนรู้จาก บทที่ 1 นี้นะคะ นักเรียนนั่นก็คือวัตถุแต่ละชิ้นเนี่ยเขาอาจจะทำมาจากวัสดุนะคะ ชนิดเดียวหรือว่าอาจจะทำมาจากวัสดุหลายชนิดก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ในบทที่ 1 ในเรื่องของวัสดุรอบตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณแนทได้ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 21 ไปใช่ไหมเอ่ย ซึ่งจะเป็นการสรุปความรู้นะคะ โดยที่เราเนี่ย จะวาดภาพนะคะแล้วก็เขียนข้อสรุปลงไปนะคะในหน้าที่ 21 นั้นเนาะว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุรอบตัวนั่นเองนะคะ แล้วคุณแอดก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทใช่ไหมคะซึ่งแบบฝึกหัดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 8 ข้อนะคะในหน้าที่ 22 นั่นเองนะคะอันนี้เราก็ได้ทำกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วเนาะแล้วก็ยังเหลือแบบฝึกหัดนะคะอีกทั้งหมด 3 หน้านั่นก็คือหน้าที่ 23 24 แล้วก็ 25 นะคะเราก็จะจบในบทที่ 1 เรื่องของวัสดุรอบตัวนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะให้เด็กๆเนี่ยหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาก่อนนะคะหยิบหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาก่อนจะเป็นเล่มหน้าปกสีน้ำเงินนะคะแล้วก็หยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะเล่มหน้าปกสีขาวขึ้นมาด้วยนะคะ ใครหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 20 ค่ะ เปิดไปในหน้าที่ 20 ได้เลยนะคะสำหรับในหน้าที่ 20 นะคะนักเรียนก็จะเป็น การสรุปความรู้นะคะหรือว่าเป็นคำถามชวนคิดนะคะซึ่งเขาเนี่ยจะให้พวกเราวิเคราะห์นะคะแล้วก็ตอบคำถามซึ่งในหน้าที่ 20 นะคะนักเรียนก็จะมีในแบบฝึกหัดของเราด้วยนะคะดังนั้นเราจะมาตอบช่วยกันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปเขียนลงในเล่มแบบฝึกหัดนะคะสำหรับในหน้าที่ 20 นักเรียนเห็นข้อ 9 ใหญ่ไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูจะเปิดหน้านี้จะอยู่นี้นะคะเห็นไหมเอ่ย ข้อ 9 ใหญ่ด้านบนนะคะเขาถามว่าวัตถุใดต่อไปนี้ที่ทำจากวัสดุที่มีสมบัตินุ่มและวัตถุใดที่ทำจากวัสดุที่มีสมบัติแข็ง เขามีตัวอย่างวัตถุมาให้เราแล้วนะคะนักเรียนทั้งหมด 6 ชนิดนะคะชนิดแรกเลยเป็นขวดนมนะคะเป็นตุ๊กตา เป็นช้อนเป็นฟองน้ำเป็นหมอนและก็เป็นกระทะนั่นเองนะคะซึ่งเราก็สามารถแยกได้เลยใช่ไหมลูกเป็นสมบัติของความนุ่มกับความแข็งนะคะเช่นขวดนมแน่นอนว่าสมบัติของเขาก็คือความแข็งนั่นเองถ้าเป็นตุ๊กตาล่ะคะตุ๊กตาก็จะมีคุณสมบัติที่เป็นความนุ่มนะคะช้อนล่ะ ช้อนมีสมบัติของความแข็งนะคะต่อมาฟองน้ำค่ะนักเรียนฟองน้ำแน่นอนว่าสมบัติของเขาก็คือสมบัติของความนุ่มนั่นเองนะคะต่อมากระทะค่ะกระทะสมบัติของเขาก็คือความ แข็งนะคะแล้วก็วัตถุชนิดสุดท้ายของเราเลยนะคะนักเรียนนั่นก็คือหมอนนั่นเอง หมอนสมบัติของเขาก็คือความนุ่มนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะนักเรียนในการ จัดกลุ่มนะคะตามสมบัติของวัตถุนั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้เราจะได้ไปตอบในแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 23 ของเรานะคะอันนี้เรามาวิเคราะห์ช่วยกันก่อนเนาะ ต่อมานะคะข้อ10นะคะด้านล่างนักเรียนเห็นไหมคะ ข้อ10ด้านล่างนะคะเขาถามว่าหินและโลหะมีสมบัติเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนสามารถคิดคำตอบในใจได้นะคะว่าหินและโลหะเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะอันนี้เราสามารถตอบตามความคิดของเราได้นะคะนักเรียนบางคนอาจจะบอกว่าเพราะว่า หินเนี่ยนะคะ อาจจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกับโลหะเพราะว่าอะไรลูกโลหะเนี่ยมันสามารถอะไรคะมันสามารถ บุบหรือว่าเบี้ยวได้ใช่ไหมคะนักเรียนแต่ว่าหินเนี่ย มันมีความแข็งค่อนข้างมากนะคะมันจะไปทุบให้บุบหรือเบี้ยวไม่ได้นะคะนักเรียนอันนี้มันอาจจะเป็นข้อที่แตกต่างกันนอกเหนือจากความเบี้ยวนะคะความแข็งนะคะระหว่างหินกับโลหะแล้วเนี่ยมันก็ยังมีคุณสมบัตินะคะอื่นๆที่เราสามารถวิเคราะห์ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ความคิดของเราเลยนะคะนักเรียนไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะซึ่งเป็นคำถามที่ชวนคิดเนาะนักเรียนเห็นชวนคิดด้านล่างไหมคะ ชวนคิดด้านล่างนะคะมันเป็นกิจกรรมนะลูกนะซึ่งมันจะมีในแบบฝึกหัดของเรานะคะในหน้าที่24นะคะซึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะสำรวจวัตถุต่างๆในบ้านนะคะแล้วบอกชนิดของวัสดุ ที่ทำวัตถุนะคะและบอกว่าพบวัสดุชนิดใดมากที่สุดเห็นไหม ฟังนะคะฟังคำถามอีกรอบหนึ่งเขาให้เด็กๆนะคะสำรวจวัตถุภายในบ้านของเด็กๆเองนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรลูกพัดลมโต๊ะเก้าอี้เตียงตู้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนี้เขาเรียกว่าวัตถุหมดเลยนะคะจากนั้นเนี่ยเขาให้เด็กๆนะคะไปสังเกตว่าวัตถุที่คุณแอนยกตัวอย่างมาเมื่อกี้เนี่ยมันทำมาจากวัสดุอะไรบ้างนะคะเช่นตู้เนี่ยอาจจะทำมาจากไม้เตียงอาจจะทำมาจาก ไม้นะคะหรือว่า หน้าต่างอาจจะทำมาจากกระจกที่เป็นแก้วเนาะประตูอาจจะทำมาจาก ไม้นะคะหรือว่าเก้าอี้ในภายในบ้านเนี่ยอาจจะทำมาจากพลาสติกนะคะเด็กๆจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูนะคะว่า วัตถุนะคะที่ทำมาจากวัสดุอะไรเนี่ยมันพบได้มากที่สุดในบ้านของเรานะคะเช่นบางคนอาจจะตอบว่าภายในบ้านเนี่ยมี วัสดุที่เป็นไม้ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงเป็นตู้เป็นเก้าอี้นะคะหรือว่าจะเป็นประตูนะคะนักเรียนอันนี้นักเรียนลองไปสังเกตนะคะวัตถุภายในบ้านของตัวเองดูนะคะ เหมือนกับรูปภาพเห็นไหมคะว่าวัตถุรอบตัวของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกาน้ำร้อนนะคะเสื้อผ้า หนังสือ กระเป๋า นะคะของเล่นต่างๆของนักเรียนนะคะแว่นตา ยางลบดินสอนะคะไม้บรรทัดต่างๆกรรไกรนะคะที่อยู่ภายในบ้านของเราเนี่ยเราสามารถนำมาวิเคราะห์ได้หมดเลยนะคะว่าวัตถุภายในบ้านของเราเนี่ยทำมาจากวัสดุอะไรบ้างนะคะแล้วนักเรียนก็มาดูว่าภายในบ้านของนักเรียนเนี่ยนักเรียนพบวัสดุอะไรมากที่สุดนะคะ แล้วก็เนื้อหานะคะหน้าสุดท้ายของเรานะคะในบทที่1นะลูกนะก็จะอยู่ในหน้าที่21นะคะสำหรับในหน้าที่21นะคะนักเรียนก็จะเป็นเกร็ดน่ารู้นะคะซึ่งเกร็ดน่ารู้นะคะในหน้านี้น่าสนใจมากเลยนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะอ่านเรื่องเกร็ดน่ารู้ให้เด็กๆฟังนะคะเขาบอกว่าทุกวันนี้นะคะนักเรียนมนุษย์เนี่ยเริ่มนำหุ่นยนต์นะคะมาใช้งานแล้วนะคะเนื่องจากว่าหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยทำมาจากวัสดุหลายชนิดเลยนะคะเช่นไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะคะเป็นโลหะเป็นแก้วนักเรียนเชื่อไหมคะว่าคนไทยเนี่ยสามารถสร้างหุ่นยนต์นะคะชื่อว่าดินสอได้นะคะซึ่งไอหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าดินสอเนี่ยนักเรียนเขาจะหน้าตาค่อนข้างน่ารักนะคะซึ่งสมบัติพิเศษของเขาเลยเจ้าดินสอตัวนี้นะคะเขาจะทำหน้าที่ในการคอยช่วยเหลือคุณตาคุณยายนะคะที่ไม่สบายนะลูกนะหรือว่าผู้ป่วยที่ต้องนอนติดเตียงนะคะหรือว่านอนบนเตียงนั่นเองนะคะ แล้วคุณตาคุณยายเหล่านี้ก็จะไม่สามารถลุกจากเตียงได้เนาะเจ้าหุ่นยนต์ดินสอตัวนี้นะคะนักเรียนเขาก็จะสามารถพูดคุยนะคะกับคุณตาคุณยายได้นะคะจึงทำให้คุณตาคุณยายเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คือหุ่นยนต์ตัวแรกเลยนะคะเด็กๆที่คนไทยของเราเนี่ยประดิษฐ์นะคะแล้วก็คิดค้นขึ้นมานะคะตั้งชื่อซะน่ารักเลยเนาะชื่อว่าเจ้าดินสอนะคะ อย่าลืมนะคะคุณสมบัติของเขาก็คือ ดูแลนะคะคุณตาคุณยายหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงนะคะที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะเจ้าดินสอตัวนี้นะคะนักเรียนจะเหมือนกับมนุษย์เลยนะคะสามารถพูดโต้ตอบนะคะมนุษย์เราได้หมดเลยเห็นไหมคะเห็นภาพไหมเอ่ยน่ารักไหมคะเจ้าดินสอน่ารักมากนะคะเจ้าดินสอตัวนี้กำลังคุยกับคุณยายอยู่เห็นไหมคะ ซึ่งเขาบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะนักเรียนสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็นำไปขายที่ต่างประเทศนะคะนับว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะคะที่คนไทยของเราเนี่ยสามารถผลิตหุ่นยนต์นะคะขึ้นมาได้ซึ่งในอนาคตนะคะนักเรียนพวกเราเนี่ยก็อาจจะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาในการใช้ทำงานต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้มีเยอะไหมคะหุ่นยนต์มีเยอะเลยนะคะนักเรียนไม่ใช่แค่ดูแลคุณตาคุณยายหรือว่าผู้ป่วยอย่างเดียวนะเขาสามารถผลิตมาเป็นเครื่องทุ่นแรงต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางอุตสาหกรรมนะคะนักเรียนหรือว่าทางการแพทย์ต่างๆเนาะซึ่งหุ่นยนต์บางตัวนะคะเขาก็ผลิตขึ้นมาเพื่ออะไรคะ เพื่อ ทุ่นแรงนะคะมนุษย์ใช่ไหมลูกเช่นเขาผลิตขึ้นมาเพื่อล้างจานนะคะในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หรือว่าผลิตสิ่งของต่างๆนะคะเขาก็จะ ทุ่นแรงนะคะแรงงานที่เป็นมนุษย์เราเนาะแต่ว่า ค่าใช้จ่ายนะคะในการนำมาผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะคะนักเรียนเนื่องจากว่าหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยมันใช้วัสดุนะคะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายเลยนะคะดังนั้นต้นทุนสูงไหมคะต้นทุนค่อนข้างสูงนะคะเด็กๆแต่ว่าเวลาที่เอามาใช้แล้วค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะ สามารถลดแรงของเราได้ไปเยอะเลยนะคะนักเรียน ดูลักษณะหุ่นยนต์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณแอดก็จะมีกิจกรรมนะคะมาให้เด็กได้ทำกันด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะให้เด็กนะคะประดิษฐ์ หุ่นยนต์ของตัวเองขึ้นมานะคะนักเรียนลองคิดไว้ในใจเลยนะว่าถ้านักเรียนสามารถประดิษฐ์หุ่นยนต์ขึ้นมาตัวหนึ่งได้เนี่ยนักเรียนต้องการที่จะให้เป็นหุ่นยนต์ลักษณะไหนนะคะแล้วก็นักเรียนอยากให้หุ่นยนต์ของนักเรียนเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนนะคะ ดูนะคะนักเรียนนี่ก็คือหุ่นยนต์ดินสอนะคะที่เขาผลิตของจริงเลยนะลูกนะซึ่งผลิตมาจากบริษัทอะไรคะ CT Asia นะคะ Robotics นะคะจำกัดเนาะ เห็นร่วมคิดร่วมทำด้านล่างไหมคะสำหรับร่วมคิดร่วมทำนะคะเราจะมาร่วมกันวาดภาพหุ่นยนต์นะคะตามจินตนาการและก็บอกชนิดของวัสดุนะคะที่ทำจากหุ่นยนต์แต่ละส่วนด้วย รวมทั้งนักเรียนต้องบอกด้วยนะคะว่าวิธีการนำหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะเช่นนักเรียนวาดภาพหุ่นยนต์ตามจินตนาการของตัวเองออกมาแล้วเนี่ยนักเรียนก็ต้องบอกได้ว่าหุ่นยนต์ของนักเรียนเนี่ยผลิตมาจากวัสดุที่เป็นพลาสติกนะคะหรือว่าเป็นโลหะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ก็คือนำไปช่วยล้างจานช่วยดูแลคนป่วยได้อันนี้แล้วแต่เราจะจินตนาการเลยนะคะนักเรียนไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ โอเคนะคะจบแล้วนะคะเนื้อหาในบทที่1ของเรานะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะอีก3หน้าที่เหลือเนาะนักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะจะเป็นเล่มหน้าปกสีขาวนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่23ค่ะ เปิดไปหน้าที่23หรือยังเอ่ย ถ้าเปิดไปแล้วนะคะนักเรียนในหน้าที่23นะคะจะเป็นกิจกรรมนะคะ ข้อ9ในหนังสือหน้าที่20เมื่อกี้ใช่ไหมคะที่พวกเราร่วมกันวิเคราะห์โดยการ จัดกลุ่มนะคะของวัสดุที่มีคุณสมบัติความนิ่มและก็ความแข็งนั่นเองนะคะ ดูนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเติมคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ บรรทัดแรกเลยวัตถุที่ทำจากวัสดุที่มีสมบัตินุ่มได้แก่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเติมลงไปนะคะ สำหรับวัสดุนะคะที่มีความนุ่มนะคะก็จะได้แก่อะไรลูกตุ๊กตา เดี๋ยวคุณแอเพิ่มตัวหนังสือให้นะคะ ตุ๊กตานะคะ มีอะไรอีกเอ่ย หมอนนะคะ มีฟองน้ำ เติมลงไปได้เลยนะคะสำหรับวัสดุที่มีคุณสมบัติความนุ่มนะคะ เขามีเส้นบรรทัดมาให้แล้วนักเรียนเขียนให้เต็มเส้นบรรทัดเลยนะ ต่อมาค่ะ วัตถุนะคะที่มีวัสดุที่มีสมบัติความแข็งนะคะ ได้แก่อะไรเอ่ย ก็จะได้แก่พวกขวดนมนะคะเดี๋ยวคุณพิมพ์ให้เนาะ ขวดนมช้อน แล้วก็กระทะนั่นเองนะคะ เติมลงไปได้เลยนะคะ ส่วนข้อ10นะคะนักเรียนที่เขาถามว่าหินและโลหะนะคะมีสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ดูบรรทัดแรกนะหินและโลหะมีคุณสมบัติเหมือนกันก็คืออะไรลูกก็คือเขาแข็งเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็ไม่สามารถยืดได้นะคะแล้วก็มีความทึบเหมือนกันนะคะ เหมือนที่คุณแอนบอกนักเรียนไปข้างต้นเนาะว่าเวลาเราเอาหินไปทุบหินก็จะไม่แตกใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเอาโลหะเนี่ยไปทุบมันอาจจะมีความเบี้ยวนะคะ ดังนั้นก็คือสิ่งที่มันแตกต่างกันเนาะก็จะมี ก็คือแข็ง ยืดไม่ได้ แล้วก็ทึบนะคะ ต่อมานะคะคุณสมบัติที่แตกต่างกันคืออะไรเอ่ยก็คือหินไม่มันวาวแต่ว่าโลหะมันมีความ มันวาวนั่นเองนะคะ เราจะเติมลงไป หิน ไม่มันวาว แล้วก็โลหะ มีผิว มันวาว โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะนักเรียนเติมตามคุณครูลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดของเรานะคะจะเหลืออีก 2 หน้าเนาะถ้าเสร็จแล้วนะคะ เปิดไปหน้าที่ 24 ได้เลยนะคะ นักเรียนสำหรับในหน้าที่ 24 นะคะ นักเรียนอันนี้คุณแนทจะให้นักเรียนนะคะ ไปทำที่บ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาเฉลยกันเนาะเนื่องจากว่าในหน้าที่ 24 นะคะเขาให้นักเรียนเนี่ยสำรวจวัตถุต่างๆ ภายในบ้านของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็บอกมาว่าวัตถุของนักเรียนเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้างนะคะ อันนี้เราจะได้ประมาณ 10 อย่างเนาะนักเรียนดังนั้นนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเนี่ยไปสำรวจวัตถุในบ้านของตัวเองนะคะ คุณแอนยกตัวอย่างนะ เช่นอันแรกนักเรียนอาจจะเอาเป็นโต๊ะนะคะ แล้วก็บอกว่าโต๊ะที่บ้านของนักเรียนเนี่ยทำมาจากวัสดุที่เป็นไม้นะคะ หรือว่าบ้านใครอาจจะเป็นพลาสติกนักเรียนก็เขียนคำว่าพลาสติกลงไปได้เลยนะคะ ส่วนหน้าที่ 25 ค่ะ หน้าสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นกิจกรรมร่วมคิดร่วมทำนั่นเองนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆเนี่ยร่วมกันวาดรูปหุ่นยนต์ตามจินตนาการนะคะ แล้วก็บอกคุณแนทด้วยว่าหุ่นยนต์ของนักเรียนนะคะทำมาจากวัสดุชนิดใดนะคะ แต่ละส่วนนะ เช่นแขน บางคนบอกว่าแขนอาจจะทำมาจากโลหะ ลำตัวอาจจะทำมาจากพลาสติกนะคะ รวมทั้งบอกด้วยว่าวิธีการนำหุ่นยนต์ตัวนี้ไปใช้ประโยชน์สามารถไปใช้อย่างไรได้บ้างนะคะ เช่นบางคนอาจจะผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือคนป่วยใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะผลิตขึ้นมานะคะ เพื่อนำไปช่วยในการล้างจานนะคะ หรือว่าผลิตสิ่งของต่างๆนะคะ อันนี้แล้วแต่จินตนาการของนักเรียนนะคะ วาดภาพเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ตรงเส้นบรรทัดตรงนี้นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะลูกนะ ว่าหุ่นยนต์ของนักเรียนทำมาจากวัสดุอะไรนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนั่นเองนะคะ ดังนั้นแบบฝึกหัดของเราวันนี้จะมีทั้งหมด 3 หน้านะคะ นั่นก็คือหน้าที่ 23 24 แล้วก็หน้าที่ 25 นั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะลูกนะ นักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลานะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของคุณแนทแล้วเนาะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ 24 กับ 25 นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะคะ นักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในครั้งที่ 2 นะคะ สวัสดีค่ะ
JSV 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 is a wonderful world. JSV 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 on a colorful day. And